สวัสดีครับผมอาร์ตสีดังนะครับผม จากที่ผมอธิบายไปแล้วทั้งภาพกว้างของการสร้างพื้นที่กับภาพแคบในการที่จะเบียดเอาตัวรอดหรือว่าสู้กันจับกินกันเนี่ยนะฮะ ทีเนี้ย จากที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยเราลองมาดูเกมจริงกันนะฮะว่าอรรถรสของการชมหมากล้อมให้สนุกเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะมันดูแล้วเอ๊ะมันต้องเข้าใจตรงไหนยังไงนะฮะซึ่งเริ่มต้นมาเนี่ยนะฮะเมื่อสถานการณ์ที่ทุกคนไม่มีการสู้รบกันก็สร้างพื้นที่กันไปนะฮะเราก็สังเกตว่าสร้างกันนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพื้นที่ของสี ดำนะฮะอันนี้พื้นที่ขาวแล้วก็ชัดเจนนะอันนี้ก็ สร้างพื้นที่กันไปนะฮะ พอเวลาเราไปชมเกมเนี่ยนะครับแล้ว มันดูเละเทะเทะโม่โม่ซั่วเนี่ยเราก็อย่าไปเพิ่งไปสนใจอะไรมันมากขอแค่ว่าให้มัน ไปจนเขาเรียกนะหาว่าให้มันจุดที่ลงตัวของเกมนี้มันหน้าตา ผ่านไปสัก10-20 เมตรจากบริเวณนี้มันเป็นยังไงที่ คนเล่นขาวกับดำเขาคุยกันผ่านกระดานเนี่ยจบออกมาเสร็จปุ๊บสถานการณ์เป็นไงเราจะเห็นเองนะอย่างตรงเนี้ย เกิดอะไรขึ้นทำไมเม็ดมันเยอะไปหมดเลยสลับกันมันก็ดูกันว่าเขาคุยกันยังไงนะฮะ อันนี้ก็คุยกันออกมาว่าอ๋อโอเค ตรงนี้เป็นพื้นที่ของสีขาวนะผมตรงนี้เป็นพื้นที่สีดำเป็นนี้ตายนะเป็นนี้ก็น่าจะตายตรงนี้เป็นพื้นที่ของสีดำอันนี้เขาคุยกันออกมารูปสุดท้ายของบริเวณนี้เป็นแบบนี้นะครับผม ทีนี้อันนี้ก็มีการอะไรแอบมองกันนิดหน่อยอันนี้ไม่สนใจนะซึ่งอันนี้เองดำเองก็มาขอแบ่งพื้นที่นะผมแล้วก็เริ่มจากว่าตอนนี้น่าจะเป็นพื้นที่ของสีดำเองขาวก็เริ่มบุกเช่นกันนะฮะ อันนี้ขาวก็เริ่มบุกเหมือนกันนะครับผมนะขาวก็เริ่มบุกพอออกมาปั๊บเนี่ยตอนนี้ก็ต่างสถานการณ์ก็ต่างโดนเนี่ยกันนิดนึงนะถึงตอนนี้ปั๊บเนี่ยนะฮะขาวเองก็นะก็เริ่มคือตอนนี้ถึงตอนนี้เราก็เริ่มชัดเจนว่าอ๋อตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่ของสีขาวพื้นที่ขาวข้างล่างนี้ขาว ด้านล่างนี้ยังกว้างเกินไปกว่าจะบอกว่าเป็นของใครนะครับผม อันนี้เป็นพื้นที่ดำอันนี้น่าจะเป็นของดำนะดำที่เปิดเนี่ยนะปิดเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยเหนือ ใต้ตรงนี้มีปิดแหว่งนิดหน่อยถ้าตรงนี้ปิดสนิทตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของสีดำชัดเจนนะฮะ และดำเองก็ก้อนนี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับผม นะพอถึงตอนนี้แล้วเนี่ยตอนนี้ตาสีขาวเองขาวก็เริ่มบุกเข้าไปใน พื้นที่อาณาเขตของสีดำนะครับซึ่งการบุกออกมาเนี่ย ขาวเองก็เลยจำเป็นต้องหนีตายออกมานะฮะอันนี้ก็นะสังเกตว่าขาวเองก็จะโดนล้อมนะก็เลยต้องหนีกลุ่มนี้ออกมาแล้วก็ต้องมานั่งลุ้นกันนะว่าเราดูเฮ้ยกลุ่มนี้ตายไม่เอาสุดท้ายไม่ตายเขาก็ตัดนะฮะ ก็ตัดปั๊บเนี่ยพอตัดปั๊บนี่ก็สู้กันอีกหน่อยหนึ่งนะฮะพอตัดปั๊บสู้กันอีกหน่อยหนึ่งนะเม็ดนี้อัตริเนี่ยเป็นเม็ดตัดถ้าเกิดว่ากินปั๊บดำขาวเองทั้งกลุ่มก็จะเชื่อมกับหาพวกนะครับผมซึ่งขาวดำเองเนี่ยไม่เลือกที่จะ พอตอนนี้เนี่ยดำไม่เลือกที่จะ เชื่อมเพราะว่ากลัวว่าขาวก็จะวิ่งทะลุออกจากวงล้อมอยู่ดี นะเพราะฉะนั้น ในหมากล้อมเองเนี่ยนอกจากกินกันแล้วเนี่ยบางทีกินกันไม่ได้แต่เป็นการเขาจะพยายามที่จะล้อมกันเนี่ยแต่ตอนนี้ดำเองเนี่ยพยายามที่จะล้อมขาวอยู่กลุ่มนี้นะฮะล้อมขาวอยู่ นะอรรถรสของหมากล้อมก็คือว่าพอมาดูถึงจุดหนึ่งซึ่ง มีความขัดแย้งเกิดขึ้นปั๊บเราก็ไม่ต้องดูหรอกครับผมว่าสำหรับคนที่จะชมไม่เป็นไม่ต้องไปรู้หรอกครับผมว่ามันเป็นยังไงเราก็ไปดูที่ final เลยว่าพอเขาตัดกันเรียบร้อยสู้กันตรงนั้นตรงนี้เสร็จปั๊บนะสังเกต กลุ่มนี้เองกับกลุ่มนี้ก็ขาดออกจากกันเพราะไม่ได้อยู่แต่ถ้าว่าเมนี้เขานะ เมนี้จับกินเมนี้ตายเพราะงั้นอันนี้กลุ่มนี้เชื่อมกันนะครับผมกลุ่มนี้เชื่อมกันก็เป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งของขาวนะฮะกลุ่มนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งของดำและกลุ่มนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งของขาวซึ่งดูเหมือนกำลังจะถูกล้อมอยู่แต่ว่า เม็ดนี้มันอัตลิอยู่กินแล้วก็เชื่อมกับหาพวกได้เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจคือบริเวณนี้ของเกมว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม นะซึ่งตอนนี้เนี่ยบริเวณนี้ก็มีการสู้รบกันอีก มีการเขาเรียกนะสู้กันว่านะพอถึงตอนนี้เนี่ย ขาวเองก็นะกลุ่มนี้ก็โดนเหมือนกำลังจะถูกปิดล้อมเหมือนกันแต่ขาวแต่ดำเองกลุ่มนี้ก็กำลังจะถูกปิดล้อมเหมือนกันนะครับผม นะสิ่งที่มันน่าตื่นเต้นกว่านี้ก็คือว่าจังหวะตอนที่มันสู้กันเนี่ยนะฮะสังเกตพอสู้กันถึงตอนนี้ปั๊บเนี่ย นะ ตอนนี้มันดูแล้วมันสับสนซับซ้อนมากเลยแต่ก็ไม่ต้องสนใจมากก็คือว่าขาวเองกำลังจะปิดล้อมดำนะฮะ ส่วนดำเองก็กำลังจะนะถ้าโดนปิดล้อมได้ก็ต้องสร้างสองห้องให้ได้ซึ่งนะฮะ ดำเองก็พยายามที่จะดิ้นรนในการสร้างสองห้องอยู่นะครับผม ซึ่งสุดท้ายเนี่ยจังหวะนี้เองเนี่ยเป็นจังหวะที่เป็นจุดผ่านเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมนี้ที่สุดของเกมคือว่าพอเม็ดนี้แอบมองปั๊บเนี่ยนะ เม็ดนี้ถ้าดำทิ่มเข้าไปเนี่ยจะเป็นการเจ๊ขู่เจ๊กินสองเม็ดนี้นะแล้วสองเม็ดนี้ก็จะตายแต่ถ้าว่าขาวเองเลือกที่จะ ไม่เอาละข้างบนนะก็เลือกที่จะเชื่อม ตรงนี้ไปนะแล้วก็ปล่อยให้อันนี้จับกินนะซึ่งพอจับกินปั๊บเนี่ยนะผมก็เท่ากับว่า ดูเหมือนว่าดำเองเนี่ยตรงนี้จะถูกล้อมทั้งหมดเลยแต่ถ้าว่า2เม็ดนี้ มันถูกตัดกินอยู่ข้างในแล้วนะสองเม็ดนี้น่าตายก่อนเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกถ้า2เม็ดนี้ตายกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มก็จะเชื่อมกับเข้าหาพวกตรงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้เท่ากับรอดไปก็ไปดูพื้นที่บริเวณอื่นนะครับผม นะซึ่งตอนจบเกมเนี่ยกระดานเนี้ย นะสังเกตพอไปเรื่อยๆหลังจากนี้ก็ไม่มีการสู้รบอะไรกันละนะ ตอนจบเกมเนี่ยก็จะเห็นว่าอ๋อนี่เป็นพื้นที่สีดำพื้นที่สีดำพื้นที่สีขาวและพื้นที่สีดำ และเนื่องจากสองนี้ตายนะสองนี้ตายนี่ก็ดำก็รอดอันนี้พื้นที่ของสีดำพื้นที่ขาวพื้นที่ขาวพื้นที่ขาวและพื้นที่ขาวนะซึ่งกระดานนี้พื้นที่ของสีดำมันใหญ่กว่าเยอะมากนะฮะ ในช่วงประมาณช่วงท้ายเกมบริเวณนี้สำหรับคนที่ดูพอจะเป็นบ้างเนี่ยถ้าเรามานั่งนับแต้มกันเนี่ยนะผม นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเกิน5 นาทีเยอะในตอนหน้าผมจะมาให้ดูว่านับแต้มเป็นยังไง นะผมเราจะได้เข้าใจสถานการณ์ของเกมนะครับผมสำหรับตอนนี้ผมแนะนำเพียงเท่านี้สวัสดีครับ